มีข่าวลือนะครับว่า Apple นะครับมีการพูดคุยกันภายในว่า iPhone รุ่น Pro Max อาจจะไม่ใช่รุ่นท็อปสุดอีกต่อไปนะครับ แต่จะมีรุ่นที่สูงกว่า Pro Max ขึ้นไปอีก นั่นก็คือ iPhone Ultra ข่าวนี้นะครับรายงานโดยคุณ Mark Gurman แห่ง Bloomberg ใครไม่แม่น กูแม่น <laughs> แต่ผมชอบชื่อเขาจริงๆนะครับ เขารายงานข่าวลือ Apple ล่าสุดนะครับ ซึ่งมาในจดหมายข่าวประจำสัปดาห์ของ Power On นะฮะ บอกว่า Apple ตอนนี้กำลังมีไอเดียที่จะซอยรุ่น iPhone นะครับที่จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยที่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ารุ่นที่จะพูดถึงนี้จะไม่ใช่ปลายปีนี้ไม่ใช่ iPhone 15 นะครับ แต่จะเป็นปี 2024 ซึ่งจะเป็น iPhone 16 นั่นเองนะครับ Apple มีการพูดคุยกันภายในบอกว่ามีไอเดียที่จะสร้าง iPhone รุ่นย่อยใหม่ ที่มีราคาสูงกว่าเดิมคือตัวท็อปสูงสุด จะแพงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะสิ่งแรกที่เราได้รู้คือมันแพงยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้ทุกคนก็จะแบบว่า มันจะแพงไปถึงไหนนะครับ เพื่อให้สมเหตุสมผลแทนที่จะใช้คำว่า Pro Max ซึ่งเป็นชื่อของรุ่นท็อปสุดของ iPhone ตอนนี้นะฮะอาจจะมีการใช้ชื่อใหม่เติมคำว่า Ultra เข้าไปแทน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าของ Apple หลาย ๆ รุ่นนะครับก็เป็น Ultra อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นชิปเนาะอย่างชิป M1 M2 ก็จะมีรุ่น M1 Pro M1 Ultra นะ M1 Max M1 Ultra ขึ้นไปอีก มันก็มีขึ้นไปเรื่อย ๆ นะฮะหรืออย่าง Apple Watch Apple Watch ก็มีรุ่นท็อปสุดก็คือเป็น Apple Watch Ultra เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากที่ iPhone จะมีรุ่น Ultra โดยที่ ยังเป็นที่สงสัยกันอยู่นะครับว่าการเป็นรุ่น Ultra เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา แล้วมันตัดอย่างอื่นออกไหม เพราะว่าทุกวันนี้ iPhone ก็มีอยู่ 4 รุ่นแล้วนะ อย่างสมมติ iPhone 14 iPhone 14 iPhone 14 Plus iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 14 Pro Max ถ้ามี Ultra มาอีกรุ่นจะเป็น 5 รุ่นเลยเหรอฮะ คุณจะขายมือถือทีเดียว 5 รุ่นเลยเหรอโอ้โห เป็นก้าวที่กล้ามากๆนะครับสำหรับ Apple ซึ่งมันสวนทางนะ กับตลาดโลกกับแนวโน้มที่เป็นควรจะเป็น หรือแม้กระทั่งทางฝั่ง Android เนี่ยอย่าง Samsung นะมีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ ผมไม่ได้อ่านเป็นข่าวเป็นคลิปให้คุณผู้ชมนะ เพราะว่าเนื้อข่าวมันสั้นมาก คือมีข่าวลือออกมาว่าปีหน้า 2024 นะครับ Samsung Galaxy S24 อาจจะไม่ได้มี 3 รุ่นเหมือน S23 ปีนี้นะฮะปีนี้มี S23 23 Plus 23 Ultra ใช่ไหมครับ ปีหน้า 2024 Samsung Galaxy S24 อาจจะเหลือแค่ 2 รุ่น คือ S24 กับ S24 Ultra เลย คือ Samsung อ่ะจะลดรุ่นลง แต่ถ้ามาตาม Mark Gurman บอกตอนนี้ Apple กำลังจะเพิ่มรุ่นขึ้น สวนทางเถื่อนอีกแล้ว <laughs> นะเขามั่นใจใน คอนเซปต์ของเขามากๆนะครับ iPhone 16 ถ้าเป็นไปตามนี้มี 5 รุ่น iPhone 16 16 Plus 16 Pro 16 Pro Max แล้วก็ 16 Ultra โอ้โหแม่เจ้า <laughs> แค่ยืนเลือกซื้อหน้าร้านก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วนะฮะทีนี้ <coughs> เขาก็มีการพูดคุยกันต่อว่าแล้วรุ่นแพงสุดมันจะมีอะไรมารองรับความแพง นะฮะบอกว่า Apple อาจจะทดสอบตลาดเรื่องนี้กับ iPhone 15 นะครับโดยที่ในรุ่น Pro Max นะฮะในปีนี้นะครับจะมีสเปคที่แตกต่างจากรุ่น Pro ให้มันห่างกันเยอะๆเลยนะครับคือ Pro กับ Pro Max เนี่ยตัว Pro Max นะครับจอก็จะดีกว่าเยอะมากวัสดุก็จะวัสดุพรีเมียมกว่าแบตเตอรี่ก็จะแบตเตอรี่เยอะกว่าแล้วก็ราคาโดดจากรุ่น Pro ไปเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมาถึง Pro แล้วเราขยับไปตัวท็อปเลยดีกว่าเพิ่มอีก 3,000 บาท 4,000 บาทกระโดดปุ้มไป Pro Max เลยตัวท็อปเลยคราวนี้อาจจะยากขึ้น นะเขาจะทดสอบตั้งแต่ปีนี้เลย iPhone 15 Pro Max อาจจะต่างจากราคาของ iPhone 15 Pro อาจจะแบบ 6-7,000 บาทเลยเพื่อให้มันห่างกันมากๆแล้ววัสดุก็แตกต่างมีการใส่ลูกเล่นเข้าไปนะครับ ส่วนรุ่น Ultra ที่จะมาใน iPhone 16 ในปี 2024 อาจจะไปใช้แนวทางเดียวกันกับ พวกสมาร์ทโฟน Android คือบน Android เนี่ยอย่าง S23 Ultra ใช่ไหมครับ รุ่นท็อปสุดก็จะมีสเปคกล้องที่แบบว่าโดดไปไกลเลยจากเซ็นเซอร์กล้อง 50 ล้านนะทะลุไปเลย 200 ล้านตุ้มขึ้นไปเลย iPhone ทำได้ทำง่ายด้วยนะครับสมมุติมีจริง iPhone 16 Ultra นะฮะ iPhone 16 Pro Max มาพร้อมกับกล้อง 48 ล้าน <laughs> iPhone 16 Ultra กระโดดไปนู่นเลย 108 ล้าน นี่เป็นไงทั้งที่ Android เนี่ยเขา 48 ล้านกันมาจะ 10 ปีละ <laughs> iPhone เพิ่ง 48 ล้าน ไม่แปลกเลยว่า iPhone 16 ใน 2024 จะมีกล้อง 108 ล้านนะฮะหรือเผลอๆตอนนั้นอาจจะ 200 ล้านด้วยนะครับเพราะไม่รู้จะกักไปทำไมนะครับก็เป็นไปได้นะฮะอันนี้ต้องรอดูกันยาวๆคือ ข่าวนี้เป็นแค่ข่าวลือที่ Mark Gurman เขาไปได้ยินมาจากสายภายในอาจจะมีสายสืบซ่อนอยู่ในนั้น ทั้งหมดนี้ยังไม่เป็นจริงนะครับ แต่ว่าเราต้องดูความคืบหน้าว่ามันมีข่าวลืออะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกหรือเปล่านะครับหรือแม้กระทั่งอย่างตอนนี้ Mac Studio ใครที่รอตัวใหม่ใส่ชิป M2 M2 Pro M2 Max อะไรเงี้ยไม่มีเพราะว่า Apple ยังไม่ได้เปิดตัวอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเครื่องเดสก์ท็อปตัวท็อปสุดของเขานั่นก็คือ Mac Pro Mac Pro ยังไม่ได้ใส่ตัวชิปที่เป็นซิลิคอนเลยเพราะฉะนั้นมันจะทับกันกับ Mac Studio นะฮะรูปทรงเผลอๆอาจจะเป็นสตูดิโอขี่กัน2ชั้นหรือเท่ากับ Mac mini 4 ชั้น <laughs> ทำให้มันยุ่งยากขึ้นไปอีกทำให้มันจำยากขึ้นไปอีกนะฮะเอารอดูครับว่าจะมีข่าวลืออะไรมาสนับสนุนเรื่องนี้หรือไม่กับ iPhone 16 Ultra ราคาน่าจะไปนู่นอ่ะ 80,000 ใครจะซื้อ
ล้ำหน้าโชว์